ยังอยู่กับพี่โคฮะแต่คราวนี้พลิกประเด็นไปที่
โรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาลสนามของมงกุฎวัฒนะ
คุณหมอเหรียญทองแน่นหนา
ตั้งชื่อมันว่าโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน
ค่ะแม่ดูชื่อก็นะ
นะครับ
อืม
ทีนี้โรงพยาบาลสนามของมงกุฎวัฒนะของคุณหมอเหรียญทองนั้นก็เปิดให้บริการไปแล้วนะ
ใช่เขาก็เริ่มมาตั้งแต่แรก ๆ ที่มีการระบาดคลัสเตอร์ใหญ่ ๆในกรุงเทพนะเพราะเขาเขาเห็นปัญหาใช่
ก็รับก็รับการส่งต่อก็รับการส่งต่อรับการส่งต่อคนไข้มาตั้งแต่โอ๊ยตั้งแต่ปลายปลายเดือนที่แล้วแล้วล่ะ
ใช่เขาเร็วเหมือนกันนะคะ
ปรากฏว่าอยู่ๆอยู่ๆสำนักงานเขตหลักสี่
เขตหลักสี่
เอาประกาศไปติดไว้ที่หน้าโรงพยาบาล
สั่งปิด
ประกาศห้ามใช้ห้ามเข้าอาคารโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินขณะเดียวกันก็มีคำสั่งระงับการก่อสร้างเพิ่มเติมใดๆในส่วนของโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน คุณหมอเหรียญทองควันออกหูให้เจ้าหน้าที่ไปถ่ายภาพ
เออ ค่ะ
ถ่ายภาพแล้วมาโพสต์ประจานในโซเชียลมีเดียของคุณหมอเอง
แล้วบอกเลยไม่สนด้วยเออ
แล้วท้าทายด้วย แล้วท้าทายด้วย
ไม่สนด้วย
ท้าทายด้วย
ไปรื้อ
บอกได้รับอนุญาตจากทางกระทรวงสาธารณสุขในเป็นกรณีฉุกเฉินในการเปิด โรงพยาบาลสนามรองรับโควิดที่มันล้นแล้วล้นอีก
ค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ไปฉีกประกาศของเขตหลักสี่ด้วย
แล้วเชือกแดงที่กั้นปิดก็เอาออก แล้วก็ให้บริการเหมือนเดิม
พอตกกลางคืนเมื่อคืนสำนักงานเขตหลักสี่ก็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 ทำเพจชี้แจงแล้วก็โพสต์ขึ้นโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ ในการอธิบายคำสั่งทำไมปิด
บอกว่าบอกว่าที่สั่งปิดนั้นไม่ใช่สั่งปิดเพราะเหตุเปิดโรงพยาบาลโดยไม่ได้ขออนุญาต
แต่
แต่สั่งปิดเพราะขัดต่อพรบ
ค่ะ
ควบคุมอาคาร
ครอบคลุมอาคารการก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยแหละไม่ได้มีการขออนุญาต เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะใช้อาคารตรงนี้ก็ให้ไปติดต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นภายใน สามสิบ วันขออนุญาตให้เรียบร้อย
โอเคเราจะต่อสายไปที่
เราก็ต้องต่อสายไปที่พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ สวัสดีค่ะคุณหมอเหรียญทองคะ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับคุณดนัยสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ไม่ได้เจอกันนานนะครับ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็ติดตามคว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 ามก้าวหน้าความเจริญเติบโตของคุณหมอโดยลำดับนะคุณหมอ
ความเคลื่อนไหวอืม
ครับผมขอบคุณครับ
คุณหมอครับโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินของคุณหมอนะ มันมีปัญหาอะไรกันนักหนากับทางคุณศิระและก็ทางสำนักงานเขตหลักสี่
นี่ไง
รบกันมาหลายยกแล้วนะเนี่ยมันอะไรกันนักกันหนานะเรื่องอะไรกันนะ
ปัญหามันอยู่ตรงไหน
คือมันมันมัน
เออ ปัญหามันอยู่ตรงไหนคะ
มัน มันเกิดขึ้นจากมันมีร้านค้าสี่ห้าร้านเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ส่วน
อืม
ยอดย่านนั้นเขาเขาสนับสนุนหมดนะครับมีแค่สี่ห้าร้านที่ ลุกล้ำที่ดินเอกชนนะครับแล้วก็ประชิดแนวรั้วของโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน
อืม
นะครับ
อืม
อืม
มันทำให้เกิดนะครับประชิดแนวรั้วที่โรงพยาบาลสนามพลังที่กำลังทำอยู่
อืม
ค่ะ
ก็ไป ไปร้องเรียนกับสสเขตนะครับสสเขตก็ยกพวกนักข่าวมาก็มาดิสเครดิตโรงพยาบาลว่าเป็นโรงพยาบาลเถื่อนมั่งไม่ขออนุญาตมั่ง
อืม อืม อืมอืม
ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันแล้วก็ เมื่อมันมันเกิดเหตุเมื่อวันที่ศุกร์ที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับ
อืม
แล้วสสก็สั่งให้สำนักงานเขตหลักสี่เนี่ยดำเนินดำเนินคดีผมนะครับ
ค่ะ
ดำเนินคดี
ก็เป็นอย่างนี้
อืมอืมที่เรียนถามนิดนึงโรงพยาบาลสนามของคุณหมอเนี่ย
ค่ะ
ที่เปิดให้บริการอยู่ในณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอาคารดั้งเดิมหรือทำขึ้นมาใหม่หรืออย่างไรครับ
ครับมันมันมันเป็นอย่างนี้ครับมันโรงพยาบาลพลังแผ่นดินนี่นะครับมันตั้งอยู่บนพื้นที่โล่งๆตั้งเป็นเต็นท์ขึ้นมาบนพื้นเป็น
อ๋อตั้งเต็นท์
อ๋อตั้ง
เต็นท์เป็นเต็นท์
อืม
ค่ะ
เต็นท์จัดนิทรรศการอีเวนต์นะครับเต็นท์อีเวนต์นะจัดอีเวนต์
ห้าห้าห้า
จัดงานเลี้ยงงานอะไรอย่างนี้นะครับติดแต่ติดระบบพัฒนาระบบ
ห้าห้า
ทางเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูง
ห้า
ตัวโรงเรือนเนี่ยเป็นเต็นท์นะครับ
ห้าอ๋อ
อ๋อ เป็นเต็นท์ไม่
เป็นเต็นท์
เป็นเต็นท์
ได้สร้างเป็นอาคารค่ะ
เป็นเต็นท์
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยทำผอเขตก็บอกว่าเป็นเต็นท์ถ้าใช้เวลาตั้งใช้งานเกินสิบวันต้องขออนุญาตสำนักโยธาต้องเขียนแบบไปขออนุญาตซึ่งขอโทษผมขอเรียนนะครับ วันนี้เนี่ยปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉินโดยเฉพาะโรคระบาดเนี่ย ส่วนราชการไทยไม่ใช่เฉพาะสำนักงานเขตหลักสี่เดี๋ยวพูดแล้วจะอาจจะยาว
ครับ
ส่วนราชการไทยเนี่ยไม่รู้บริบทของคำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสาธารณภัยผมขอพูดตรงนี้มีหลายส่วนนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก็ยังเมื่อมีโดยเฉพาะจริงๆคำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสาธารณภัยเป็นสิ่งที่รับรู้กันได้โดยทั่วไปโดยไม่ต้องพิสูจน์อยู่แล้วแต่ยิ่งเมื่อรัฐบาลเนี่ยประกาศพรกสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วยิ่งเป็นการตอกย้ำให้ส่วนราชการหรือผู้มีอำนาจใช้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยจะต้องรู้บริบทในหน้าที่ของตนเองว่าการอันใดคือการอันควรต้องทำหรือ
ครับ ครับ
นะและการอันใดคือการ อันควรยืดหยุ่นผ่อนปรนเพื่อแก้ปัญหาบรรเทาสาธารณภัยดังเช่นสถานการณ์ฉุกเฉินโรคระบาดโรคระบาดโควิดแต่ทั้งนี้แต่ก็ยังมีส่วนราชการบางส่วนและหัวหน้าส่วนราชการนั้นเนี่ยนะครับยังปฏิบัติโดยใช้บริบทตามสถานการณ์ปกติซึ่งมันไม่ใช่สถานการณ์ฉุกเฉินในขณะนี้
ครับ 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 ครับ
นะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันก็เกิดปัญหาอย่างนี้แหละครับ
ครับครับแล้วคุณหมอครับถามนิดนึงนะฮะ สำนักงานเขตเขาบอกว่าแม้ว่าแม้กระทั่งว่ามันเป็นเต็นท์ ถ้าใช้งานเกินสิบวันต้องเขียนแบบยื่นขออนุญาตเหรอฮะ
ประกอบ
ครับก็อันนี้คือบริบทของสถานการณ์ปกติ
ห้า
นะครับนั่นคือสถานการณ์ที่ไม่ใช่สาธารณภัยสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างนี้
ห้า ห้า ห้า
ค่ะ
นะครับผมขอยกตัวอย่างอย่างน้ำท่วมอุทกภัยแล้วมีจิตอาสาไปตั้งเต็นท์แจกข้าวน้ำท่วมหนึ่งเดือนนี่เกินสิบวันต้องไปเขียนแบบขออนุญาตไหมครับผมขอถามแค่นี้
ห้า
แค่ตั้งเต็นท์นะอืม
เราเนี่ยเปรียบเทียบอย่างนี้แหละครับประเภทเอาเอาชัดๆมันน้ำท่วมมาต้องกี่สิบครั้งแล้วเนี่ยประเทศไทยเราต้องไปตั้งตั้งเต็นท์เกินสิบวันต้องไปขออนุญาตท้องที่ไหมครับ
ฮะ ผม
ต้องรู้บริบทของคำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสาธารณภัยที่มีผู้บาดเจ็บเดือดร้อนจำนวนมากนะครับ
ครับ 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 ครับ
มันมันไม่รู้การอันควรนะครับ
ครับครับผมสงสัยนะฮะว่าที่มาของของของการแสดงออกอย่างอย่างแข็งแรง เบื้องหลัง action ที่แข็งแรงผิดปกติของเขตหลักสี่นะมันมาจากร้านค้าสี่ห้าร้านที่มีเรื่องกับทางโรงพยาบาลหรือมาจากนักการเมืองหรือมาจากใครครับถึง action แข็งแรงขนาดนี้
แม้ผมพูดตรงๆแล้วผมไม่ได้กลัวหมิ่นประมาทเพราะผมผมกำลังจะฟ้องดำเนินคดีหมิ่นประมาทสสคนนี้อยู่แล้วนะครับมันมี
ฮะ
ค่ะ
หลายประเด็นนะครับ
ฮะฮะ
ลำพังร้านค้าสี่ห้าร้านเนี่ยพูดตรงๆก็ไม่ได้มีมีกำลังอะไรที่จะมาอย่างนี้หรอกครับนะครับเขาก็อาจจะเดือดร้อนเขาก็สู้ด้วยความเดือดร้อนของเขาว่ามีร้านมีโรงพยาบาลสนามมานี่เขาจะขายอาหารไม่ได้คนไม่ได้อันนั้นผมก็เข้าใจนะครับแต่วันนี้สถานการณ์โรคระบาดแต่ขณะร้านค้าเหล่านี้เป็นร้านค้าผิดกฎหมายหมดซึ่งผมก็ไม่ได้ไปยุ่งยากอะไรแต่เอารถมาบุกเอามาขวางทางเสียบเข้ามาในช่องทางโรงพยาบาลเพื่อบุกลุกล้ำในที่โรงพยาบาลสนามอันนี้เป็นเรื่องนะครับแต่ร้านปัญหาก็คืออยู่ที่นักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่ของบ้านเมืองที่ที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะครับผู้ใหญ่ของบ้านเมืองของเขตหลักสี่เขาเขาเรียกตัวเขาว่าอย่างนั้นนะ
ฮะ ฮะ ฮะฮะ ฮะ อืม
ค่ะ
ส่วนผมเป็นผู้น้อยของบ้านเมืองผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเขาก็มีเรื่องกับผมซึ่งผมก็ไม่ได้กลัวผมไม่ได้ยี่หระและไม่ได้สนใจด้วยนะครับผมก็เป็นเหมือนกับอันธพาลเกเรมีอำนาจบ้านเมืองเท่านั้นนะครับ
อืม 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 อืมอืม
ก็ เมื่อเมื่อผู้ใหญ่ของบ้านเมืองในเขตหลักสี่ก็สั่ง นะครับ หัวหน้าท้องที่นะครับดำเนินการก็เป็นแค่นั้นแหละครับ
เอ๊ะ
ผมก็ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นแต่ตกใจนะครับผมบอกตรงผมเฉยๆมากเลย
ทางทาง เอ๊ะผมสงสัยจัง สำนักงานเขตหลักสี่เขาเขาเขากลัวนักการเมืองคนนั้นมากเหรอฮะ
ถึงต้อง action ขนาดนี้
เขาก็บอกผมก็โทรมาเขาโดนกดดันนะฮะเขาโดนกดดันอันนี้ผมก็เข้าใจผมผมก็เข้าใจนะครับข้าราชการแต่ถ้าข้าราชการเราเนี่ยมีจุดยืนรู้ว่าการอันใดคือการอันควรในสถานการณ์ฉุกเฉินสถานการณ์สาธารณภัย
โดนกดดัน อืม อืมอืมอืม
และการอันใดคือการอันควรยืดหยุ่นผ่อนผ่อนปรนเพื่อบรรเทาสาธารณภัยสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราพอเรามีจุดยืนเหล่านี้จะไม่มีปัญหาครับ
โอเค ครับ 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 โอเค ถามนิดหนึ่งเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาของผอสำนักงานเขตกระโดดลงมา back up กระโดดลงมาเป็นกำแพงให้กับสำนักงานเขตบ้างไหมครับ
ผมไม่ทราบนะครับแต่ผมอันนี้ผมขอขอก็พูดอย่างนี้ตรงๆทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผู้ว่าอัศวินท่านก็เห็นเห็นใจเห็นด้วยและเข้าใจนะครับ
ฮะ
จริงๆท่านก็หาทางช่วยเหลือผมก็ไม่ได้อยากจะวันนี้ไม่อยากมาเปิดเผยสาธารณะอย่างนี้แต่ท่านต้องการให้โรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ผู้ทั้งผู้ว่าทั้งรองผู้ว่านะครับแต่ว่าตอนผอเขตผมก็ไม่ทราบท่าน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 มีความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่กล้าหาญหรือยังไงก็ไม่ทราบแต่สำหรับผมนี่ผมก็ไม่ผมเป็นเรื่องตลกมากนะครับ
โอเคถ้างั้นถ้างั้นถ้างั้นหมายความว่า
ระดับสูงเขาเอาไม่เอาด้วยหรอครับไม่เอาด้วย
โอเค หมายความว่าผู้ว่าอัศวินเอ่อเคลียร์ให้แล้วแต่ ทางเขตเขาไม่ยอมจบอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ผู้ว่าอัศวินหาทางออกให้นะครับแต่เขตหลักสี่ก็จู่ๆก็มีคำสั่งออกมาแล้วก็มาปิดปิดหน้าโรงพยาบาลผมอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อ๋อ มีคุยสองทางคุยกับทางผู้ว่าก็แบบหนึ่งอืม
นะครับ ก็จะให้ผมไปจะให้ผมไปเขียนแบบไปให้เขียนแบบไปเขียนแบบเต็นท์เพราะใช้ตั้งเต็นท์อยู่สิบวันผมไม่เสียเวลาแล้วครับผมเอาเวลาไปเขียนแบบเนี่ยนะครับผมเอาเวลาไปดูคนไข้อาการวิกฤตโควิดผมมีเป็นเป็นร้อยอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยกลับมานั่งเอาลูกน้องผมกระจายกำลังคนมาเขียนแบบเพื่อไปขออนุญาตแล้วการขออนุญาตอาคารซึ่งเป็นการขออนุญาตย้อนหลังทางกฎหมายทำได้ไหมล่ะครับมันก็ผิดกฎหมายอยู่นั่นแหละเป็นการทำกฎหมายผิดกฎหมายซ้ำซ้อน
ครับ ครับ ครับ
ไม่ไม่จบไม่สิ้นจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นสาธารณภัยสถานการณ์
ครับ
อืม
ฉุกเฉินสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องคิดกันได้ ต่อไปน้ำท่วมต้องขออนุญาตนะครับต่อไปอนุญาตต้องขอตั้งตั้งเต็นท์ไปตั้งเต็นท์ที่ไหนขออนุญาตกัน
นั่นนี่ผมเพิ่ง
นะครับมันไม่ใช่
อืม
อันนี้ผมเพิ่งทราบนะว่าถ้าตั้งเต็นท์นะถ้าใช้งานเกินสิบวันต้องเขียนแบบเลยนะต้องเขียนแบบเลยนะแล้วไปขออนุญาตผมยังงงๆอยู่เนี่ย
เกินสิบวัน ไปขออนุญาตท้องที่
ครับเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งทราบนะครับเพราะหมอเขตท่านท่านจะเอากฎหมายที่ผมก็เลยผมก็เลยถามท่านแล้วไอ้ร้านค้าเพิงลุกล้ำอยู่บนที่ดินเอกชนเนี่ยเป็นลุกล้ำที่ดินเขาเป็นเพิงก็เป็นโรงเรือนชั่วคราวเนี่ยเกินสิบวันตั้งมาต้องสามสิบปีก็ไม่เห็นท่านทำอะไรนี่ครับ
อ๋อเอาไปเปรียบเทียบอืม
จุดไม่เชื่อก็อยู่ตึกหน้าโรงพยาบาลผมเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่อับอากาศพื้นที่อับอากาศติดแนวรั้วโรงพยาบาลสนามเนี่ยเป็นเป็นการสร้างพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดการระบาดในในขอบแนวรั้วนะครับโดยที่เขตหลักสี่ปล่อยปละละเลยนะครับขณะนี้
อืมอืมเอา
อ่า
ผมพูดต่อสาธารณะให้ทราบเลยนะครับ
เอาเอา สุดท้ายจะจบอย่างไรครับเรื่องนี้สุดท้ายจะจบอย่างไรครับเนี่ย
จบอย่างไร ก็ต้องอยู่ที่เขตหลักสี่ตัวผมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ตอนนี้มันมันแต่ผมจบอย่างไรหนึ่ง ร้านค้าตรงแนวรุกตรงแนวแนวเขตเนี่ยก็ต้องเคลียร์เปิดพื้นที่เปิดอากาศโล่งอากาศเป็นพื้นที่โล่งอากาศเพื่อป้องกันพื้นที่อับอากาศตามแนวขอบแนวรั้วนะครับเพื่อป้องกันการระบาดของพื้นที่
อืม อืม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 
นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองโรงพยาบาลสนามแผ่นดินจะรื้อถอน
อืม
เมื่อสถานการณ์จบ สถานการณ์ระบาดจบผมก็ถอนจบผมก็เลิก
โอเค
อ๋ออันนี้ยืนยันชัด
นะครับผมไม่ได้ตั้งถาวรผมผมก็ผมต้องไปเสียค่าเช่าเดือนละสามล้านหกนะครับผมจะ
ก็เท่านั้นเอง ครับ โอเค
ค่ะ
ไปตั้งทำไมนานๆ
เอ๊ะหลัง
อ๋ออ๋อหมายหมายความว่าตรงนั้นต้องเสียค่าเช่าที่ด้วยเหรอฮะ
ไม่ไม่ฮะผมเช่าเช่าเต็นท์ฮะเช่าเต็นท์
ลงทุน
อ๋อเช่า
อ๋อเช่า
เช่าเต็นท์
เต็นท์เช่าเต็นท์เช่าเต็นท์เดือน
เต็นท์ไงมาติดตั้ง
เช่าเช่าเต็นท์เช่าระบบแอร์เดือนละสามล้านหกแสนกว่านะครับ
ละสามล้านหกเหรอฮะ โอ
มีแอร์ด้วยไง
ต่อเดือน
คุณหม้อคุณหมอ
ผมอยากเลิกอยากจะเลิกจะตายชักนะครับ
คุณหมอหลัง
อืม
แต่เลิกไม่ได้ได้มีครับ
จาก คุณหมอหลังจากสำนักงานเขตมาปิดประกาศได้ต่อสายคุยหรือมีการคุยผู้ว่าอัศวินอีกรอบไหมว่าจะจบยังไง
ไม่ไม่ผมไม่ผมไม่ต่อสายคุยกับใครทั้งสิ้นนะครับเพราะผมผมว่าเป็นผมเสียเวลาผมผมจะไม่คุยกับใครทั้งที่มีแต่เขาจะโทรคุยกับผมผมก็จะรับสายนะครับ
โอเค อ๋อโอเคอิกนอ
โอเค
แล้วผมก็ก็เรียนตรงๆเพราะผมไม่มาเสียเวลากับเรื่องไร้สาระปัญหาของผมตรงหน้าคือผู้ป่วยเจ็บจำนวนมากผู้ป่วยวิกฤตนั่น
ไปเลยอืม
โอเค
อ่ะรับทราบ
คือปัญหาของผมไอ้เรื่องพวกนี้ผมไม่ต้องการเสียเวลาด้วย
โอเค โอเคโอเค
โอเครับทราบค่ะ
คำถามสุดท้ายครับคุณหมอครับโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินนี่รับ ผู้ป่วยระดับไหนครับสีเขียวสีเหลืองสีส้มครับ
วิกฤตนะฮะวิกฤตคือสีแดงนะครับสีแดงผมมี
อ๋อ
ไอ ซี ยู อยู่สี่สิบแปดเตียงเป็นโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินต่างต่างสิ้นเชิงกับที่ผอเขตหลักสี่พูดว่าโรงพยาบาลทั่วไปใช้อาคาร นี่เป็นโรงพยาบาลสนามระดับสามคือมี ไอ ซี ยู มีห้องผ่าตัดมีหน่วยล้างไต
โห
อ๋อทำอยู่ในโรงพยาบาลสนาม
ฟอกไต นะครับ
โอ้โห
แล้ว
เลย
โอ้โห
แล้วก็หอผู้ป่วยอาการปานกลางค่อนข้างหนักแม้เป็นโรงพยาบาลที่มีขีดความสูงที่สุดเพียงแห่งเดียวของประเทศไทยในขณะนี้
ค่ะ
อ๋อครับครับครับ
นะครับ
คุณหมอ
เรารับ refer จากโรงพยาบาลสนามบุษราคัมของกระทรวงสาธารณสุขมิบุตรของกทม
ค่ะ
ทั้งหมดครับ
อันนี้ผ่านมาตรฐานสบสมาตรวจสอบเรียบร้อยหรือแล้วถูกต้องไหมคะ
ก็สปส ดูเสร็จปั๊บรีบเอามาใบอนุญาตมาให้เพราะมันเกินมาตรฐานที่สบสกำหนดนะครับ
อ่ะ
โอเค
เพราะว่าสบสกำหนดแค่ระดับหนึ่ง
โอเคจะได้รู้ ค่ะ
โอเคได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับขอบคุณมาก
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับ
นะคะ
ครับคุณดายสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะค่ะ
เมื่อพูดถึงคุณหมอเหรียญทองหลายคน
ค่ะ
ก็ดูจะไม่สบอารมณ์กับคุณหมอเหรียญทองต้องแยกเป็นเรื่องๆอย่างนี้คือคือคือด้วยความเคารพผมขอขัดใจคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสักเรื่องหนึ่ง
จริง จริงเยอะมากคุณดนัยรู้ได้ไง อืม
เวลาเรามองคนและเวลาเรามองปัญหาเนี่ย
แยกเป็นเรื่องๆค่ะ
มันต้องแยกเป็นเรื่องๆได้ไหม บทบาทที่คุณหมอเหรียญทองกำลัง action อยู่ในเรื่องของโรงพยาบาลสนาม
ค่ะ
เราจะต้อง ให้การสนับสนุนนะ
ค่ะถูกต้องเพราะฉุกเฉิน
อย่าเอาเรื่อง ความคิดหรือจุดยืนทางการเมืองมามาปะปน
ตีเหมา
ก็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 ถ้าคุณหมอเหรียญทองไม่ทำแล้วใครทำเป็นโรงพยาบาลสนามระดับสามหมายความว่ารับผู้ป่วยสีแดง
อ่ะรับทราบ แต่ ใช่
เป็นโรงพยาบาลสนาม
มีห้องผ่าตัดอะ
ระดับไอ ซี ยู สมบูรณ์แบบแห่งเดียวกระมังที่เป็นของเอกชนนะ
มีห้องผ่าตัดอะ มีห้องผ่าตัดด้วยอะ อ่ะ